สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าครับพ่นสีมื้อนี้ เบิ่ง งานซุมื้อ อันนี้ผลงานที่ออกมาได้ เดินเครื่องเบิดมื้อมื้อนี้ อันนี้เหล็กที่ยังบ่ได้พ่น อันนี้ตัวที่พ่นแล้ว พ่นแล้วมันสิออกมาประมาณนี้ ตัวนี้ยังบ่ได้ขูดตัวนี้ ประมาณนี้ พามาเบิ่งสี สี การเฮ็ดงานคือเก่าครับพี่น้อง ถามว่างานนี่มันยากบ่ก็ยากพอสมควร ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ยาก กว่าสิปรับสีได้ กว่าสิตั้งได้ บ่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพู้น เพิ่นพู้นน่ะก็ดึง ดึงสีขึ้นไปแขวนไว้เทิงเทิงพู้นให้มันไหลลงมาเองว่าซั้น ขี้คร้าน ขี้คร้านแหย่ ปล่อยให้มันไหลดึงไปเรื่อยเรื่อย
ขาด
แขวนไว้บ่พอเท่าใดขาดกุดตกกู นี่ ตัวนี้ก็เคลียร์ออกเคลียร์ออกเรื่อยเรื่อย อาศัยเวลามันอันนี้มันใกล้เต็มปึ๊บก็เคลียร์ออก ถ้าบ่เคลียร์ออกแล้วมันสิ เดินบ่ไป เบิ่งพู้น เพิ่นก็ได้ดึงเอาดึงเอาคือเก่าพู้นน่ะ
เล็กนักก็
เบิ่งแล้วมันสิตกแล้วบัดนี้
เล็กมันนักโคตรวะ
ขาด ขาดแท้แท้
เล็กมันนักโคตร
มันใส่เหล็กแขวนไว้ต้นเล่นต้นเล่น <laughs> เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่พี่น้อง เบิ่งคนงานแต่ละคนเฮ็ดงานกันพี่น้อง ตัวนี้ก็เพิ่นเฮ็ดสาย ดึงขึ้นมาปื๊ดปื๊ดมันสิดึงบ่พี่ เพิ่น ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นดอกหวะ <laughs> เบิ่งตู้อบ อึ๊บ ร้อน ใช้ไฟร้อยเจ็ดสิบห้าองศา อันนี้ก็ขี้มันที่ออกมา สีเป็นสีเป็นสีฝุ่น สิไหลออกมาประมาณนี้ อันนี้ปืนอยู่นี่ปืนพ่น ใช้มีดสี่โตขูด